สวัสดีครับไกด์ล้านนานะครับผมจาก YouTube Channel TheGuidelanna ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน The Barn นะครับ Eatery and Design ครับ ร้านนี้อยู่ซอยศรีวิชัยซอยสี่นะครับผม นี่ครับอันนี้เป็นบริเวณหน้าร้านนะครับ ร้านน่ารักทีเดียวครับแล้วก็ ซอยซอยสี่ศรีวิชัยสี่นี้จริงๆแล้วก็คือนี่ครับตรงข้าม ต้นซอยตรงนั้นนะครับเป็นคณะเภสัชมชนะครับผมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับก็คือถนนสุเทพนะครับผม เลี้ยวตรงเข้ามาเลยครับก็นี่ครับ เดอะบาร์นะครับผม เปิด สิบโมงเช้าปิดตีหนึ่งนะครับ นี่ครับร้านน่ารักน่ารักอย่างนี้ครับแล้วก็จอดรถ ตรงนี้ครับมีที่จอดรถด้วยเดี๋ยวเราดูบริเวณด้าน นี่ครับ ด้านนอกนะครับแบ่งเป็นสองโซนครับมีโซนด้านในแล้วก็ด้านนอกตอนเย็นเนี่ยเปิดถึงตีหนึ่งนะครับแล้วก็มี นั่ง ดื่มแอลกอฮอล์กันได้ครับร้าน แต่งสวยน่ารักทีเดียวครับอันนี้เป็นด้านนอกนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูด้านนอกนิดนึงนี่ครับ โซนด้านในก็น่านั่งนะครับผม นี่ครับร้าน The Barn นะครับผม Eatery and Design ครับ ที่ ถนนศรีวิชัยซอยสี่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ สวัสดีครับไกด์ล้านนาจาก YouTube Channel TheGuidelanna นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน The Barn นะครับร้าน The Barn Eatery Design ครับเป็นร้านกาแฟกับร้านอาหารสไตล์เก๋ๆนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศโซนด้านในร้านนะครับ ทางร้านน่านั่งทีเดียวครับ เป็นสไตล์โรงนานะครับผม นี่ครับมีโซน indoor กับโซน outdoor ครับตอนนี้ outdoor ค่อนข้างจะร้อนนะครับ แต่งร้านสไตล์จับนู่นจับนี่ครับผสมกันนะครับได้ลงตัวทีเดียว เดี๋ยวเรามาชิมกาแฟกับขนมร้านนี้กันครับ สวัสดีครับนี่ก็เป็นกาแฟนะครับเป็นอเมริกาโน่นะครับร้าน The Barn ที่อยู่ถนนศรีวิชัยซอยสิบสี่นะครับผมเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับซอยอยู่ตรงข้ามคณะเภสัชนะครับตอนนี้ผมสั่งนี่ครับเป็น อเมริกาโน่นะครับผม ร้อนๆแก้วสวยทีเดียวกับ นี่ครับเป็นช็อกลาวานะครับ จัดมาสวยๆครับอย่างนี้ครับ หน้าตาน่าทานทีเดียว ครับเดี๋ยวเราลองมาชิม กาแฟกันสักนิดนึงนะครับ อืม กาแฟดีครับเหมือนกาแฟที่ทำดื่มที่บ้านนะครับผม ใช้ได้ครับ นี่ครับเป็นอเมริกาโน่ที่ร้าน The Barn นะครับผม Eatery Design ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองมาชิมนี่ครับเป็น ผมว่าน่าจะเป็น signature ของร้านอีกหนึ่งเมนูนะครับเป็น ช็อก ลาวานะครับผม ข้างบนนี้มีมัชเมลโล่ด้วยนี่ครับ นี่ลาวาอาจจะไหลน้อยไปนิดนึง นี่ครับเสิร์ฟมากับวิปครีมนะครับแล้วก็มัชเมลโล่นิดนึง ชิมครับ อืม อร่อยดีครับ นี่นะครับ มันมีรส หนึบๆของไอ้เจ้ามัชเมลโล่เนี่ย มันเลยทำให้ เหมือนมี texture เพิ่มเข้ามา อร่อยดีครับ เยิ้มแล้วนะครับวันนี้ ช็อกลาวานะครับร้าน The Barn ครับ ผมให้ดูบรรยากาศร้านนิดนึง นี่ครับ แล้วก็มุมนั้นเขามีของที่ระลึกด้วยนะครับนี่ ร้านสวยทีเดียวครับ อ๋อผมลืมบอกราคาไปนะครับอเมริกาโน่แก้วนี้นี่ ไม่แพงครับสี่สิบห้าบาทครับ แล้วก็เจ้าช็อกลาวานี่ เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับถือว่าโอเคเลยครับราคา อร่อยครับ เขามี มันมี texture ของคล้ายๆผงอะไรสักอย่าง ผมไม่แน่ใจมันทำให้เกิด รสเค็มๆมันๆเป็นรสผงโกโก้กับผง ไมโลผงไอซิ่งอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มัชเมลโล่ นะครับ อร่อยครับ ต้องมาลองครับร้านนี้